Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ticīvarāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ของถวายวางถวายได้บนโต๊ะ ก็ประเคนให้เลยเด้อ เตรียมกรวดน้ำรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.